ธนบัตรที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสฉลองสิริราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปีนะครับ วันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ถือว่าเป็นธนบัตรที่ระลึกนะครับ ใน ปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันที่สุดเลย ที่ออกมาให้ จับจองเพื่อเก็บสะสมเอาไว้เป็นที่ระลึกนะครับ โดยขนาดนะครับ ขนาดจะเป็น กว้าง แปดสิบเก้า มิลลิเมตรนะครับ ยาว หนึ่งร้อยหกสิบสอง มิลลิเมตรนะครับ ชนิดราคา เจ็ดสิบ บาท แต่จ่ายแลกในราคา หนึ่งร้อย บาทนะครับ พร้อมแผ่นพับ วันที่ประกาศออกใช้วันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า วันที่จ่ายแลกวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ถือว่าเป็นธนบัตรที่ผมก็ไปได้มาจากสถาบันทางการเงินนะครับ แห่งหนึ่ง นะครับ ได้มานะครับ แล้วก็จับจองให้เก็บสะสมสวยงามมากนะครับ เป็นสีทองอร่ามเลยนะครับ ด้านหน้าและด้านหลัง นะครับ เหมาะที่จะเก็บสะสมเอาไว้นะครับ ในให้ สำหรับนักสะสมรุ่นใหม่เองก็ตามนะครับ หรือนักสะสมรุ่นเก่ารุ่นเก่านะครับ โอเค ขอขอบคุณข้อมูลนะครับ เบื้องข้อมูลเบื้องต้นจาก เว็บไซต์ บอท ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับ เว็บไซต์ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ หากใครสนใจข้อมูลข่าวสารสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ บอท ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับ ได้เลย ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย